วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกา ผอ.สพป.นราธิวาสเขตสอง มอบหมายให้ นายนุกูล ชูนุ้ย และนายสุพจน์ มณีรัตนโชติ รองผอ.สพป.นราธิวาสเขตสอง นำคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน ไปร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมถวายพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ วัดทองดีประชาราม เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายปรีชา นวลน้อย นายอำเภอสุไหงโกลก เป็นประธานในพิธี และมีพระเทพศีลวิสุทธิ์ เจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส และเจ้าอาวาสวัดประชุมชนธารา เป็นประธานสงฆ์ มาร่วมในพิธีในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้มีบรรดาข้าราชการ ลูกจ้างของแต่ละส่วนราชการ รวมถึงประชาชนทั่วไปในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก ต่างร่วมใจกันสวมเสื้อสีดำ มาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก ท่ามกลางสายฝนที่ตกโปรยปรายลงมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในพิธีได้มีการสวดพระอภิธรรมถวาย การทอดผ้าบังสุกุล พระสงฆ์สดับปกรณ์ การถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนา พิธีกรวดน้ำถวาย ซึ่งทุกคนต่างตั้งจิตอธิษฐานน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ด้วยความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้